ค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ มือนี้ก็ถือว่าเป็นมือที่โชคดีเนาะค่ะ พี่น้องที่มาวัดกุดแฮเนาะค่ะ มาเจอแม่หนูถิ่นเนาะค่ะ แม่หนูถิ่นนี่ก็ถูกมาหลายงวดแล้วเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ งวดที่แล้วก็ถูกแต่ถูกบ่หลายเนาะค่ะก็ ถูกมาถูกงวดเนาะค่ะพี่น้องมือนี้แอดก็ได้มาตามแนวทางของแม่หนูทินให้ฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แม่ก็บอกว่าถูกมาหลายงวดอยู่ค่ะเนาะพี่น้องค่ะ แม่เราก็มาวัดกุดแฮนี่แหละค่ะ พี่น้องมาทำบุญเนาะค่ะพี่น้องแหละก็มาตามแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะแม่หนูทินก็จิฝาก มีแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ไปรับชมรับฟังจากแม่หนูทินเลยค่ะ ว่าสิมีแนวทางตัวเด็ดตัวดีตัวใดฝาก ตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ไปรับชมรับฟังจากแม่หนูทินเลยค่ะ
มานอนนำก็เลยฝันว่า
โอ้
เด็กน้อยขึ้นรถ
ครับเนาะ เออ
ขึ้นรถแตกสวดๆอยู่เด็กน้อยกำลังดื้อนะ
ครับ
ลูกหลานมันขึ้นไปอิหยังหลายแท้ว่าซั่นอันมันสิตกมันบ่มีกำบัง มันบ่มีอันแผ่นแผ่นบังฟ้องอะนะ
ค่ะ
อันนี้ อันบ่ตกดอกย่ายว่าซั่นสิพาเขาไปเที่ยวว่าซั่นผู้พอรถน่ะผู้โชเฟอร์รถน่ะ
อืม ผู้เจ้าของรถ
เออฝ่านี่เว้าบ่ทันโดนๆมาลูกปูกปีกลง
เด็กน้อยน่ะ
แม่น
ตกปกปกลง
หัวสักลงทั้งหลังอันรถนั่นแหม
อืม
สักลงด้านหลัง <laughs> เลยไปเบิ่งรถเพิ่น
ค่ะ
เออ
อันนี้ อันนี้คุณแม่อีหยังเนาะนี่ครับ
นี่
คุณคุณแม่อีหยังครับชื่อเล่น
คุณแม่ทิน
ฮะ
คุณแม่หนูทิน
คุณแม่หนูทิน
จ้า
นะครับ นี่นี่เป็นเลข
คุณแม่หนูทิน
เป็นเป็นเลข
คุณแม่หนูทิน
อันนี้อันอันอัน
เลขความฝันนะครับ
ฝัน
ของคุณแม่หนูหนูทินนะครับเนาะ
หนูทิน
จ้า
ของคุณแม่หนูทินนะครับเนาะ
หนูทิน
หนูทิน
บาดนี้อันอันตกลงมาเด็กน้อยสิบ่ตายบ่ว่าซั่น
หนูทิน
ครับ
จ้ะ
ก็เพิ่นก็พากันไปเอาเอาเด็กน้อยนั่นนะแต่ว่าจะไปต้องตำรวจสิมาจับว่าซั่น
อืม
ตำรวจสิมาจับเพิ่นบ่ให้ไปเคลื่อนย้ายอีหยังที่เพิ่นบ่ให้เฮ็ดที่ว่าซั่นก็เลยปล่อยนอนไว้หั่น
อืม ครับ
นอนไว้กับกับกระบะรถข้างหลังนะ
ค่ะ
ทางทางเปิดอันกระโปรงรถนะ
ค่ะ
นอนแอกๆอยู่ มือรุ่นมากบ้าฝันเห็นอ้ายนี่แล้วล่ะพ่อว่าซั่นฝันเห็นบักขี้ดื้อนี่แล้วซั่นก็เลยไปเบิงซั่นดิ
ค่ะ
ไปเบิงก็เลยเห็นรถเพิ่นอันเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่ง
อืมเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับ
ป้ายทะเบียนรถ
แต่แม่บ่มักวิหันเก้าหนึ่งนะ
อืม
แม่ว่าเด็กน้อยหัวสัก
อืมเด็กน้อยหัวสัก
อ้าว สิบ่ 61
เก้าสิว่าเป็น
ก็คิดว่านะหกหนึ่งหาหนึ่งไปเนาะ
จ้ะ
มันหัวมันตกเดืองลง
เด็กน้อยหัวสักปกติ
เด็กน้อยหัวสัก
มามักตัวหัวสักพี่
แม่น
มันบ่แม่นหนึ่งมันบ่แม่นมันบ่แม่นเก้าหัวสักแหล้วผมว่าเกหนึ่งหัวสักเป็นเจ็ดนั่นแหละผมว่า
เขียนไว้อยู่
เอาสิเก้าเจ็ดอีกสิ
เก้าเจ็ดนั่นแหละ
เอามาคือเก้าดูแถมมือขึ้นบ้านนี่ก็ออกแล้ว
มันสิออกอีกแล้วผมว่า มันหัวสักเนาะหัวสักกับหัวเด็กน้อยหัวเด็กน้อยเลขมันหนึ่งก็เป็นเด็กน้อยเนาะ
อืม
เออเก้าน่ะมันบ่แม่นเด็กน้อยเนาะเออก็เป็นหัวสักออกมาก็เป็นเจ็ดนั่นก็
อันแล้วแต่สิตีแล้ว แม่ก็บ่จะความสิตีเนาะแต่ว่าในใจ
ฝัน
คุณแม่เราฝัน
สิเอา สิเอาต่ำๆของเจ้าของนี่
ถูกทุกงวด
อ๋อในใจนี่คุณแม่มักตัวใดเอา
เราถูกทุกงวดกันเราฝัน
ก็มัก สิบหกสิบห้านี่แหล้ว
อ๋อมักสิบหกสิบห้า
อืม
อืม
อ๋อ
โอ้แม่เฮาถ้าเบิ่งมื้อนี้อีกบาดมันสิ
บัดนี้อันนี้ถือน้ำกันกับแม่ใหญ่หั่นแม่ใหญ่เฒ่าเด้บัดนี้ก็ไปถามเราว้ายเมื่อคืนแม่ยังฝันว่าได้ลูกน้อยผู้นี้นะว่าซั่น
อืม
ได้จังได้เฒ่าพอแห้งแล้วว่าซั่น
อืม
ได้ออกจนมันเก็บเบิดว่าซั่นแล้วว่า
แน่ก็เก้าหนึ่งคือเก้าของเจ้าสั่นแม่แม่
เออ อ่า
เว้าแล้วก็หัวแม่ไม่ท่านบอกไผดิว่าซั่นคำหนึงเพิ่นว่าไปบอกคนเบิดแล้วโอ้ยเอาบอกก็บอกเท่าละ อะไรเนาะ
ค่ะ
ฮ้อนอยากเยือก
ครับ ครับ
อยาก
แม่
เอา
ฮ้อน
แม่ทินเนาะจ้ะแม่หนูทิน
เอาคุณแม่
แม่หนูถิ่นค่ะ
อ๋อคุณคุณแม่ก็ก็นั่งเล่นจักให้มันได้จักสิบนาทีก่อนนะคุณแม่เนาะ
จ้า
ตอนนี้บ่ทันได้พอเครื่องอยู่
ถ้าถ้าเบิ่งใส่กันกับ
เออ
ห้านาที
รถกุญแจ
ว่าแต่แอดมินให้แม่ถูกแม่ก็สิ
สี่ห้านาที
ครับ
อยู่นำอยู่
จ้ะว่าเป็นหยัง
เออนั่งนั่งเล่นน้ำกันจักหน่อยให้มันได้พอสิบนาทีก่อนนะคุณแม่
ว่าพื้น FC นี่มันฮ้อน
แม่หนูทิน
นั่งคุยกันเล่นเนาะ
จ้า
จ้ะ
เจ็ดเก้าหนึ่งที่แม่ทะเบียนรถ
ก่อนจ้า
จ้า
เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งอันนี้เป็นทะเบียนรถคุณแม่ป่ะ
เก้า
บ่ของหลานที่มันรถเด็กหน่อย
คิดที่ตก
นี่ทะเบียนรถ
ตกหัวสัก นั่นเดหัวสักข้างหลัง
งวดที่แล้วคุณแม่ถูกบ่ค่ะ
ก็ถูกสูงวดอยู่
โอ้ถูกทุกงวดบ่ค่ะแม่
แม่นะครับคุณแม่
นี่
แต่มันหา
ดวงดีนะครับ
มีแต่พอได้ทำบุญนิดๆหน่อยๆ
สามารถถูกมาทุกงวด
ค่ะ
วันนี้คุณแม่มัก
น้ำปูน
อ๋อ
นี่หนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งหก
จ้ะ
หนึ่งห้า
อืมอืม
หนึ่งหกเก้า
มากน้ำบ่สันตน
มักอยู่แม่มักอยู่
เก้าหนึ่งนะครับเนาะ
มักอยู่
หนึ่งห้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งนะครับ
อันนี้ชอบเนาะชอบหาหนึ่งกับหนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งแม่นบ่จ้า
จ้า
หนึ่งหาหาหนึ่งหกเนาะ
จ้าแต่ว่าเด็กชายของรถหันมันอันเก้าหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่งก็สวย แต่ว่ามันเคยมาเด็กน้อยหัวซักปริศนาหมองนี่เนาะ
มัน แม่น
เด็กน้อยหัวซัก
ก็บ่ทันได้รู้ว่ามันตายคือมันยังนี่เด็กน้อยก็ได้ นอนแรกๆอยู่น่ะ
นอนแรกแรก
เพิ่นบ่กล้าไปจับเนาะย่านไม้จับ
หัว หัวซักย่านเก้าหนึ่งเป็นหกหนึ่งอยู่ค่ะ
แม่นคือว่าซั่นล่ะ
นี่ล่ะกลับเอาเด้อพี่น้องเด้อความฝันคุณแม่ถือทุกงวดบ่ถืองวดหนึงตกใจพี่แม่
เพิ่นถูกนำแน่ ตกใจไฟไฟบ่ปานนี่
เออสิหาหยังกินติสาธุพี่น้องที่เราไปแต่ออนซ่อนหมดยัง
แม่นตลอด
อืม
มาตลอดว่าตาอันว่าตาพศมามาพ่ออันพศพระโศกงามใดนี่มันเลย
ก็ถือกอยู่งวดเดียวตกใจ
เลือกรถ
อู้
อืม
แต่ว่าอ้อยออกมาก่อนมาว่าซั่น
ครับเมื่อนี้ได้พ่อไปคุณแม่
ก็บ่แม่นพ่อแล้วเราบอกหั่น
ได้พ่อเพิ่นไป พ่อแล้วนะครับเนาะ
คุยกันแล้ว
เอาแม่ถือให้แน่จ้า
สาธุเด้
เอา
เอาตัวมักพิเศษมาสุดๆตัวใดแม่
อ อยู่ดีมีแห้งก็ให้อันพี่น้องฟองฝ่ายได้กินได้ท่านให้ลูกให้หลานได้สร้างได้
แม่แล้ว
นั่งๆเนี่ยค่ะคุณแม่
แปลงเด้อ เออให้ได้สร้างได้แปลงเพิ่นสิพาเฮ็ดอันนั้นบุญใหญ่
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปรี้ยวเดี๋ยวค่อยให้คุณแม่หันมาทางพี่นะ
คือคุณแม่มักเป็นพิเศษอยู่ในหันมักตัวใดเป็นพิเศษ ตัวมักคักๆกันไหมเอาเอา
เออ
ก็ยังแม่ว่าแม่บ่วงกลม
ความมักของเจ้าของ
แม่บ่อยากว่า
อ๋อนะครับเนาะ
นี่เนาะค่ะเป็นของคุณแม่หนูถิ่นเนาะค่ะฝันแม่นเนาะค่ะพี่น้อง
วง คันวงให้คนน่ะมันบ่นี่ คิดเอา
อ๋อ
ให้พิจารณาเอา
นำเอาโลด
ค่ะ
ให้พิจารณาเอานะครับเนาะคุณแม่บ่วงให้นะครับ
พิจารณาเอา เออแม่บ่คิดบ่บ่ซี้หั้นนะ
ก็แคปหน้าจอไว้เด้อ
ครับ
ท้ายเรายังเน็ตเข้ามาเลย
ค่ะพี่น้องค่ะ คุณแม่ถูกมาทุกๆงวดเด้อค่ะ
ก็สินั่นคือมันอันอันแขนอันอัน
เจ้าแขนหยังเน็ตไปคือบ่มา
แขนอีหยังล่ะคุณแม่
เก็บผู้พี่บุตรไว้ในกระเป๋าให้มันแขนอันนี้ฝันจัง
แคปหน้าจอกันไว้ค่ะ
ค่ะ
เอาไป
โอ้ปูอีหยัง
อีหยัง
พิจารณาเนาะค่ะเนาะ
ล่ะหั่น
อันอันนี่แหมผู้เราบ่นุ่งส่ง
ไข่
นั่น
มักกะจัด
ปูแล้วบ่นุ่งสูง
ไข่ ไอ้ไข่นี่นะครับเนาะ
บ่มักกับปล่อยผ่านได้เลยเด้อค่ะ
อืม
กุมารไทย
เด้อ
ทุกเที่ยข่อยทาย
แล้วมันแล้วมา
กุมารไข่
เรา
หยอกกันให้เห็นนี่คิด
ฮะ
ข่อยทายเราทุกเที่ยเลย
ว่าแม่นแล้วดิ
โอ้กุม
หยอกกันตกรถนี่
ครับ
อ้าว
แม่นเล่าเหรอดิ
กุมารไข่
แมนแมนแมน
อืมเอา
ครับ
ข่อยทายหันก็
ล่ะเนาะ
ค่ะ
เป็น
ไข่กุมารไข่นะครับเนาะ
อืม
เป็นบ่มีสัญญาณ
โอ้นะครับ คุณแม่แขนกุมารไข่
เราบ่วงให้เด้อพี่น้องเด้อ เราบ่วงให้กันวง
บ่วงไห้
บ่ว่องล่ะมันสิซี้เป้าไป
แต่ว่าเฮากับพิจารณา
พี่น้องเดี๋ยวแอดจะโชว์ตัวเลขให้เบิ่งอีกเทื่อ
จั่งซั้นบ่ได้
ครับ
นึงนะครับ สัญญาณเน็ตบ่ดีเป็นจังไดนะครับกดไลค์กดแชร์ไปเด้อครับเด้อเดี๋ยวนี้ใกล้เวลาแล้วครับ
ชัดว่าอย่าง ชัดอยู่
อืม
เหลืออยู่
ต้องน้องดิ
เอ่อเก้านาทีนะครับ
น้องคือส่งเออ
อยู่เป็นหมู่เพิ่นก่อน
เน็ตก็เริ่มสะดุดเริ่มต่ำตุกตัก
คือส่งมั่วๆซั่นดอก
บ่ตอบ
ตุกตักแล้วครับเน็ตเดี๋ยวนี้
ตัวเลขคุณแม่หนูทินเนาะจ้าถูกทุกงวด
แคปหน้าจอไว้ค่ะชัดแล้วเมื่อกี้มั่วนิดนึง
อ้าวแม่นลูกชายอยู่เมืองอันนั้นสิบ่เห็นบ่เนาะหั่น
โอ้นะครับว่าเอ้ยดีแล้วนะครับเนาะเอาฝากฝากความถึงลูกไส้ก็ได้เด้อคุณแม่เด้อนะครับบ่ได้โทรคุยกันก็ฝากความถึงลูกไส้
ดีแล้วล่ะจ้าลูกชายสิได้เศร้ากิน
โอ้ย
นะครับเนาะสดๆนะครับ อยากจะเว้าอิหยังกับลูกไส้ก็ฝากได้นะครับ
คิดฮอดอยู่คิดฮอดอยู่ลูกชายลูกไผ่ก็ได้ให้อยู่ดีมีแรง
ครับ
เออแม่อยู่พี่ก็คอยอยู่อยู่
ครับ
เออ
นี่นะครับเด้อคุณแม่เพิ่นอยู่พี่เพิ่นก็
บ่รบกวนดอกลูกให้กินก็ได้กิน
ครับ
ลูกบ่ให้กันปล่อยตัวให้สบายโลด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หาเก็บเอาไว้หลายๆจั่งค่อยกลับมา
หาเก็บไว้หลายๆนะคุณแม่เนาะ
จ้ะ โชคดีงอเรื่องนี้ก็ได้
ได้หลักครับผิด
เอา
อืมครับ
เอาล่ะค่ะให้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 ลูกแม่ค่ะ
ค่ะขอบคุณหลายๆจ้า
แม่มาเบิ่งนะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ คุณแม่ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของแม่หนูถิ่นเนาะค่ะฝันแม่นถูกทุกงวดเนาะค่ะของวันที่หนึ่งมีนาคม 2565เนาะค่ะพี่น้องค่ะป้ายทะเบียนรถเนาะค่ะฝันป้ายทะเบียนรถเนาะค่ะกับ7791เนาะค่ะที่ แม่หนูถิ่นวงให้คือหนึ่งหกกับหนึ่งห้าเนาะค่ะ ตัวรองกับเก้าหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะแม่หนูถิ่นก็ให้เป็นแนวทางแต่ของแนวทางของแม่นเพิ่นนั่นถูกทุกงวดเนาะค่ะงวดใดงวดนี้ว่าจะถูกอีกเนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องแอดกสิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ